สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะเฮ็ดเล็บอยู่ค่ะ ร้านเล็บปิดเราก็เลยสั่งอ่า professional จากประเทศฝรั่งเศสมาเฮ็ดให้เราอยู่เรือนค่ะ ฮะสิฮะโอเค yes ขออนุญาตหัวนมโพนะจ๊ะ อายอยู่แต่อดเอาจ้ะ อดเอาบ่อดเอาก็บ่ได้ผัว ผู้ชายมักจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ เขามักเห็นเราโชว์นมวับๆแวมๆเห็นหัวนมเราเขามัก เล็บอยู่จ้ะ สั่งตรงมาจากพู้นล่ะ ฝรั่งเศสนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของการว่าฝรั่งเบื่อผู้หญิงแบบใด ถ้ายังทำตัวต่อไปเนี้ย คุณไม่ได้ผัวฝรั่งหรอกค่ะ ถึงแม้ได้ก็ได้แบบว่า เขาเอาคุณไปขัด ขัดห้องน้ำ เอาไปแบบโขกสับ แล้วก็ให้เงินเดือน เดือนละห้าพันบาท เดือนละหมื่นบาท อันนี้ไม่ได้ว่าใคร แต่หมายถึงว่าเราจะทำยังไงให้ฝรั่ง treat เราดีๆ เอาเราไปเป็นเมียก็เมียขึ้นหิ้ง จะสวยไม่สวยก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดให้เขาเคารพเรา respect เรา บ่แม่นเอาเราไปโขกไปสับ ไปใส่ผู้ใส่เหลีย อ่ะ กูบ่แม่นคนใช้มึงเด้อ คนใช้มึงมึงก็จ้างมาติล่ะ อันนี้มึงก็ตีกูพร้อม ใช้งานกูพร้อม เฮ็ดจั่งซี้หวา เฮ็ดกับกูจั่งซี้หวา อยู่อังกฤษ ยังหาผัวรวยไม่ได้เลย ก็ธรรมดาละจ้าน้องทาทา การหาผัวรวยเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าเราอยู่ไหนหรอก สังเกตไหม คนที่อยู่บ้านนอกคอกนา ได้อภิมหาเศรษฐีชาวเยอรมันอย่างเงี้ย หรือคนที่ขายข้าวมันไก่ข้างทาง อ้าว ได้ผัวดีผัวเลิศผัวเป็นท่านหลอดท่านเซอร์ มันก็พูดยาก หนึ่งขึ้นอยู่กับการแสวง สองขึ้นอยู่กับบุญหีบารมีแปด อ่ะ มันบวกกันหลายอย่างนะนะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่า ผู้ชายจะเบื่อผู้หญิงแบบ What? Oh yeah, that's me. <laughs> ผู้ชาย เราโสดแต่สิติดต่อให้นี่ผู้ใดนี่ เพื่อน อันนี้เพื่อนกันนะ ไม่ใช่ผัวนะคะ เพื่อนกัน อืม Darling say hello. Hello. Don't come to the camera. Stay there. Just talk that you are single. Present yourself. You are single. Tell them you are single.
Yes, I'm single.
อันนี้นะคะจะบอกไว้ก่อน เนี่ยเขาทาปากแซ่บเนี่ยผู้ชายนั่งอยู่ตรงข้ามห้องเสร็จนี่ผู้ชาย This is man. You want a man? เปิดตลับ darling เปิดตลับให้ค่ะ Open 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 เปิดตลับ ต้มน้ำโม่ทาปาก อ๋อฝรั่งเศส French darling you talk French
Oui, je peux parler français.
Oui. Wow which one Maybe to the beach this
And this one.
เราบอกว่าเอาสีนี้ บอกฝรั่ง open เอ้า มันก็ open ซอยกันเนาะ ทำมาหากินเนาะ เมื่อกี้ฉันจะใช้สีผึ้งกับเขา ฉันบอกเขาเปิดได้ เธอเห็นฉันสั่งเขาได้หรือเปล่า เธอเห็นฉันสั่งฝรั่งไหมเมื่อกี้ ฉันสั่งเขา สีนกเป็นนก สีไม้เป็นไม้ บอกนั่งกะนั่ง บอกกระโดดตึกนี่ก็กระโดด ฉันบ่ทันสั่งเขาซื่อๆฉันเกรงใจ บาปกรรม <laughs> พูด พูดนะเขาจุ๊บจุ๊บใส่ฉัน จุ๊บจุ๊บ พูดล่ะ สั่งให้จุ๊บจุ๊บกับจุ๊บจุ๊บ คิดเอาติล่ะ สีเผิงอะ close ขอบคุณครับ การที่ผู้ชายเบื่อผู้หญิง ฝรั่งนี่เบื่อผู้หญิง What you don't like in ladies? What you don't like? What kind of lady you don't like? Take a seat. Childish lady. What else you don't like?
What is childish lady?
Lady, what you don't like? Childish lady acting like nonsense. Blah blah blah. What else?
Ah yes.
What else?
Blah blah blah.
What else you don't like?
Blah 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 blah.
You like lady can cook or doesn't matter?
Ah yes, it's good. Oh, normally Thai lady cook.
Can cook eh? สำหรับคนที่แชทแล้วก็เดทฝรั่งแต่ว่าไม่เคยสมหวังนะคะ ไปจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราพูดแค่หัวข้อว่าฝรั่งเขาเบื่อผู้หญิงแบบไหนนะคะ เราจะฟังกันแค่นี้ก่อนนะ ขอดูหน้าฝรั่งหน่อยค่ะ อยากเห็น เอ้า สิอยากเห็นเล่าเฮ็ดหยัง เพื่อนกัน เขาเป็นนักธุรกิจในกรุงเทพ เขามาจากเมืองคาน แล้วก็ปารีส เพื่อนกันนะคะ ยังไม่ได้เคยซี้กัน แต่เขาโสด เขาก็อยากได้แฟน แต่ตอนนี้เราก็บอกว่าเออโควิด เดี๋ยวเราจะดูแฟนคลับเราให้นะว่าใครน่ารัก เดี๋ยวก็จะให้ไปเจอเขา ก็แล้วแต่เขานะ เรื่องของเขากับคุณนะคะ แม่คือเว้าค่อยแถเอาบอกเบาไปบ่นะคะ ผู้ชายฝรั่ง คนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ของเพิ่งเข้านะ สีผึ้งเสน่ห์ของเขมรนะคะ หาไม่ได้ง่ายๆนะ ถ้าไม่มีบารมีไม่ได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ สีผึ้งเขมรของมาดามไปรยา เอ่อ ปกตินะคะจะจ่าย สามพัน กว่าบาท แต่ตอนนี้ปล่อยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อาจจะมีฝาทองฝาเงินนะคะ ไม่เป็นไร คือสูตรเดียวกัน พระป่าปลุกเสกนะ เอาไปค้าขายก็ได้ คนไหนที่สอบสัมภาษณ์ คนไหนที่อยากให้เจ้านายรักหอม เอาไปใช้ได้เลย ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็คนไหนอยากกล่อมผู้ชาย ขอเงินผู้ชาย หรือว่าโฟนอิน โทรศัพท์ไปหาผู้ชาย ให้ผู้ชายได้ยินเสียง หรือว่า อย่าอ่าอยากวิดีโอคอลแล้วให้เขาหลงเราโดยที่เราไม่ต้องโชว์หัวนมไม่ต้องโชว์หนอแตก เราไม่ต้องโชว์หน่อแตกโชว์หมอยให้เขาเห็นน่ะแล้วเขารักเราอะทำยังไงคะก็ตัวเนี้ยที่ได้บ้านมาดามไปรยาได้บ้านได้ช่องได้คอนโดได้ที่ดินอีกเยอะแยะมากมายร้อยไร่ก็ใช้สีผึ้งมหาเสน่ห์ของตัวไหนเขาว่าดีใส่หมดเธอบ่เชื่อเธอเบิ่งอยู่ในเสื้อฉันหนูเปิดเสื้อริมซ้ายออกให้เขาเบิ่ง
ไหน
หัวนมฉันโผล่เธอดึงอันนั้นออกมาให้เขาเบิ่งดึงออกมาอีกนี่
ไหน
ดึงมาสีทองเห็นไหมคะตัวไหนที่เขาว่าดีไปพกหมดค่ะดูนะคะดูความพยายามคนมันต่างกันบางคนไม่ทำหาอะไรแล้วอยากได้บ้านเป็นหลังๆได้คอนโดได้เงินล้านมันจะได้ได้ไงเสน่ห์ก็ไม่เพิ่มไม่เติมมูลค่ามีเสน่ห์กลยุทธ์ต่างๆน่ะรู้จักเอามาใช้บ่ถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องพึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดีจริงดีจริงค่ะบอกเลยว่าดีจริงแล้วคนที่ได้ไปนะคือ happy มากล่าสุดนางบอกว่านางเคยอยู่กับแฟนแต่ไม่เคยให้อะไรล่าสุดเปย์รถอาจจะไม่เยอะนะคะรถอาจจะประมาณล้านกว่าบาทนะคะอาจจะไม่เยอะสำหรับหลายคนที่เล่นเงินสิบล้านร้อยล้านอาจจะไม่เยอะแต่นางได้ล่าสุดคนนึงเอาไปบูชาข้ามคืนอันนี้อาจจะไม่ได้เยอะแต่นางได้ทองหนึ่งบาทคือมึงบูชา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนางได้ทองหนึ่งบาทก็คือ สามหมื่น บาท Darling what Can you put in my bra please? Put it back in my bra. Don't touch my boobs.
Big concentration, hein?
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะบอกผู้ชายทำแล้วก็ชี้นกชี้นกชี้ไม้ในตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าฝรั่งเนี่ยเขาสิเบื่อผู้หญิงประมาณว่าผู้หญิงที่ส่องกระจกเบิดมื้อที่บ่มีความมั่นใจในความสวยของตัวเองค่ะห่าลางคนนี่จับผมแบบสายชิดก็จับผมแบบอื้อจั่งซี้แบบเบิดมื้อจั่งซี้อื้อแล้วก็แยงกระจกแล้วก็แบบเติมแป้งเบิดมื้อจั่งซี้นะคะบ่นะไปบ่ได้เน้นการเติมแป้งไปถือว่าบ่ค่อยสำคัญปานใดคือเอาจริงๆก็คือว่าเวลาเราไปนั่งกับผู้ชายเราไปส่องกระจกทั้งวันแล้วก็ทาแป้งทั้งวันเนี่ยมันเป็นการแบบไม่มีความมั่นใจเอาอืมมันจะน่าเบื่อได้ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงฝรั่งจะเบื่อผู้หญิงที่ว่าเล่นแต่โทรศัพท์คือเคยเห็นฟิลิปปินส์บ่คนฟิลิปปินส์ที่แบบว่าเขาแบบเป็นผู้หญิงอวบๆบ่ได้ผู้หญิงจ่อยอิหยังเลยเดะมีพุงมีขี้โพกห่าลางเทื่อนมก็บ่ใหญ่เดะเขาทำความมั่นใจผู้ชายมักมักผู้ชายอยู่เมืองนอกเขามักเพราะว่าพวกเนี่ยเขามั่นใจแล้วเขาก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะอะอันนี้คือจะเข้าวิน จะเข้าวินได้ตลอดเลยนะ ผู้หญิงแบบเนี้ย เพราะมันน่ารักมันมีสาระ แล้วมันไม่ใช่แบบเสียเวลาจะต้องมานั่งทำสวยทั้งวันอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือการที่เราคุยกับผู้ชายในอีกลักษณะหนึ่ง แล้วก็การสแกนผู้ชาย ผู้ชายบางคนเปย์เครื่องดื่มเรา เวลาให้เอ่อเครื่องดื่มเรา เปย์เครื่องดื่มเรา เปย์ผู้คนโน้นคนนี้ หน้าใหญ่กับเพื่อนๆ เอาจริงๆแล้วอ่ะ จะมาให้บ้านให้ช่องให้คอนโดเงี้ยมันไม่ค่อยมี เพราะว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเราขนาดนั้น แต่ว่าคนที่มีงบน้อยก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาเป็นคนดีนะ แต่คนส่วนใหญ่คือทำตัวเลว ฉันก็เลยต้องเอาบ้านมาให้มันเป็นได้เป็นหลัง แล้วก็เอาคอนโดมาเงี้ย ที่เวลาฉันขอเงินเขาหลายสิบล้านเงี้ย เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ไม่น่ารักอะ เขาเป็นคนที่แบบเราอยู่กับเขาไม่ได้แน่นอนนะ เราถึงเอาเงินมาไว้เยอะๆหลายๆล้าน แต่ถ้าคนดีเข้าวัดฟังธรรมอย่างเงี้ย ก็จะไม่ไม่ขอตังค์เขานะ ฝรั่งจะชอบผู้หญิงที่ อ่า จริงๆฝรั่งเนี่ย ชอบผู้หญิงง่ายๆนะ You like easy lady นะ relax
Yes,
แบบ
it's better, yes.
เราบอกว่า อ่า แบบ relax แบบง่ายๆ อะไรก็ได้ ไม่ต้องเรื่องเยอะ บางทีก็อาจจะสวยบ้าง เป็นบางครั้ง สวยบ้าง แต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องมาเน้นสวยอะไรทั้งวัน แล้วก็ชอบคนที่ เอ่อ สื่อสารได้หน่อยนึงก็ยังดีอะนะ งูปลาปลาก็ได้ ทำอาหารก็ได้นิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่ทำอาหารทุกวันทั้งวันนะ คือเขาไม่ได้สแต็กเยอะขนาดนั้นหรอก ซี่เก่งอย่างเดียวเขาจะชอบไหม ทำอะไรไม่เป็นเลย ซี่เก่งอย่างเดียว บางทีนะคะ การซี่เนี่ย ถ้าเกิดเขาเบื่อเราล่ะ เราคิดว่าเราซี่เก่ง ซี่เก่งคืออะไรล่ะ คำว่าซี่เก่งนั้นมันคืออะไร บางทีเธออาจจะนิยามเพื่อให้ตัวเองดีใจแล้วก็มีความสุขก็ได้ คำว่าซี่เก่งของเธออาจจะแค่ in your imagination อาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่เธอจะมั่นหน้ามั่นโหนกได้ยังไงล่ะ ว่า skill การซี่ของเธอมันคือซี่เก่ง เธออย่ามั่นสิ อีดอก เธออย่ามั่นสิ ว่า skill การเย็ดของเธอมันดี อันนี้คือหลอกตัวเองไปวันๆไง หรือว่าเธออาจจะเคยได้เสียกับพวกสามล้อตามหมู่บ้าน แล้วเขาติดเธอหลงเธอ แต่อันนั้นก็คือผู้ชายแค่คนคนเดียวเข้ามาในชีวิตเธอนะ แล้วเธอมั่นใจได้ไงอะทำยังไงให้ฝอไม่หาย อ๋อ การที่ฝอหายมีหลายปัจจัยนะคะ ตามที่ไปได้ได้แชทมา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่เขาหายไปนั่นก็คือว่าหนึ่งด้านอารมณ์เขา เขาอาจจะอยู่ในอยู่ช่วงที่ทำงาน อ่าแล้วก็มีปัญหาภาระนู่นนั่นนี่ หรือสองเขาอาจจะมีคนคุยเยอะเหมือนกันนะ ไอ้สองตัวนี้แก้ได้ไม่ยากก็คือว่า เวลาไปคุยกับผู้ชายนะคะ แทนที่เราจะพูดคำว่า hello good morning แบบทักทายไป hello how are you what are you doing อ่าเป็นเป็นคำอะไรที่มันบางทีมันน่าเบื่อนะคะ ไปก็จะอัดเป็นคลิปวิดีโอไปแทน แล้วก็ไปทักทายด้วยรูปภาพ อย่างเช่นว่าเซลฟี่ไปแล้วก็บอก good morning แล้วก็แบบฉันกินข้าวอยู่นะ I'm having breakfast I'm going to work I'm going to shopping and blah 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 instead of just saying how are you hello man what are you doing it's boring like that you know Pascal in my opinion if I have to chat with a guy because there are many many people online and many people chatting like for example everybody on Tinder right so I think it's normal that guys change their mind to pay attention to another girl more than me so instead of saying hello or how are you what are you going to do today what's the plan and where are you going and what time you back from work and blah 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 I don't say that I send photos send photos and say oh I'm having a good lunch I'm going to drive to the beach and this and that instead you know with the photos or with the video clips like five seconds ten seconds I think it's better you know and to, you dress up and look good you know so instead of a cold message the letters can be cold right it's boring how many times I can talk to you hello good morning it's boring
Yeah.
yeah
Yeah, it's true.
yeah especially when they live like in Europe and ladies here in Thailand chatting so what's the point it's long way in COVID they can't come here so how you keep warm in the relationship I think video call photos and like that you know so they, they don't understand ladies they say oh I chat with guy for a few days and he's gone it's obvious it's easy to understand I think there are many things to do many jobs or ladies <laughs> you know Yeah. And if you are disappointed in a man you don't force him I don't force a guy If you reply my message late one two days three or even a week okay I try to send him some stickers but if he didn't reply or any response back I don't pushing, but many ladies pushing. Why don't you answer my message and blah blah blah.
Je m'en fous.
อืม I'm telling them also, you know. เขาอย่าไปเขาอย่าไป push เขา อย่าไปบังคับเขา ทำไมคุณไม่ตอบข้อความฉัน ทำไมคุณไม่อันโน้นอันนี้ ไม่ เราอย่าไปบังคับกัน เราอย่าไปบังคับกัน มันไม่ดีนะคะ เขาไม่ตอบก็คือเขาอาจจะ pay attention กับแชทกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ เขายิ่งจะเบื่อเรา และในที่สุดเขาก็จะบล็อกเรานะคะ ไปถือตรงที่ว่าส่งรูปไปเยอะๆ อาจจะวันละ สองสาม รูป อืม สองสาม รูปส่งไป แล้วก็ทักทายเขาไป ถ้าเขาไม่ตอบเป็นอาทิตย์ มันก็ต้องหยุดอะ มันก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ไปสอนภาษาอังกฤษไอ้ประยุทธ์หน่อยแม่ ไม่หรอกปล่อยเขาโง่ดักดานอยู่อย่างนั้นแหละ ฉันจะไปสอนเขาหาพระแสงทำไมล่ะ เขารับฟังคนที่ไหนหัวรั้นจะตาย วิธีที่จะให้ฝรั่งนะ แชทกับเราได้โดนๆน่ะ นั่นก็คือว่าการที่เราส่งรูปกิจกรรมต่างๆ บ่ว่าเราสิเป็นการปลูกผัก เราปลูกผักอยู่ หรือว่าการทำเกษตร ทำงานของเราเล็กๆน้อยๆน่ะ เราส่งรูปไปให้เขานะคะ เขาก็สิชอบพอเรา บ่แม่นว่าการที่เราเนี่ยสิไปบังคับเขาให้ตอบข้อความเรานะ อันนั้นน่ะไปสิบ่เฮ็ด ไปสิถือคติที่ว่ามันน่าเบื่อ แล้วเขาก็สิทิ้งเราในที่สุดนะ ถ้าเกิดเราทำตัวน่าเบื่อน่ะ ทำไมเราจะต้องปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ เราเป็นคนในแบบของเราไม่ได้หรอ แล้วคนที่เขารักเราจริงๆในแบบของเรามันก็จะมีอยู่ อ่า หลายคนก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็น เป็นข้อแก้ตัวในการปรับปรุงตัวเอง ไปจะไม่ทำ ไปจะถือคติที่ว่าปรับปรุงตัวเองได้คือปรับปรุง เปลี่ยนแปลงได้คือเปลี่ยนแปลง ทำตัวเองให้สวยขึ้น ทำตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ไปก็จะเป็นคนที่แบบว่าสิบ่ไปนั่งแบบรอให้คนเข้าหานะคะ ถ้าเรามักผู้ชายเราเข้าไปหาผู้ชายนะ ไปจะมองเบิ่งไปเห็นผู้ใดเนี่ยที่สิไคแหน่นี่ไปสิย่างเข้าไปหาเพิ่นเลยนะคะ ไปสิบ่รอให้เขาเจ้าเนี่ยมาทักทายเรา ให้เราหยิ่งอะ เราบ่แม่นนางฟ้านางสวรรค์ขนาดนั้นที่จะต้องแบบว่า เออ เขามาคุยกับเรา เขามาหาเราเองจั่งซี้ บ่ต้องนะคะ เราจู่โจมเขาเลย อิหยังที่พอหยวนหยวนได้นะคะ บ่ต้องถืออีโกมาก ให้อภัยเขาให้ได้ ลดทิฐิลงลดได้ก็คือลดนะคะ เราอย่าไปแบบ กูนี่ล่ะสวยที่สุดแล้ว กูนี่ล่ะ มึงต้องแล่นนำก้นกู บ่แม่นกูแล่นนำก้นมึง แต่ไปสิบ่มีนะคะ เห็นไปเป็นแบบนี้นะ ถ้าบ่เชื่อแม่น่ะก็บ่เป็นหยัง ก็คือว่ามันสไตล์ไผสไตล์มันเนาะ ห่าลางคนก็มีนมก็ได้วิชาจากแม่เยอะมาก ขอบคุณค่ะลูก ขอให้มันๆนะคะ เอาไปไตร่ตรองให้ดี แล้วก็เอาไปใช้ให้ดี บางครั้งมันจะพูดติดตลกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็พูดจากเรื่องจริงทั้งหมด เพราะว่าประสบการณ์ไปนะคะ แชทกับผู้ชายมาเป็นประมาณ ห้าพัน คนเป็นหมื่นคนเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่พูดเล่นนะ พูดจากใจจริงเลยนะคะ แชทประมาณ ห้าพัน คนแล้ว เกินนู่นแหละค่ะ วิธีการ เอ่อ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือว่าไปนี่สิใส่ใจเรื่องการ เอ่อ วางมารยาท วางตัวให้ดีมากๆ อย่างเช่นว่าเราไปเดตนะคะ สิ่งที่เขาเบื่อหลายก็คือผู้หญิงที่ว่า สั่งของมาสแต็กเต็มโต๊ะ บ่มีความเกรงใจเจ้าภาพเขาเลย Some lady you know when they have no some lady when they go on the date lunch for example they order food like many dishes they order I think it's nonsense เขาสั่งของหลาย ผู้ชายสั่ง มันบ่แม่นเกี่ยวกับว่าเรื่องเงินเรื่องทองดอกสแต็กน่ะ แต่สั่งมาแล้วบ่สแต็ก เขาซัง สั่งมาแล้วบ่กิน สั่งไวน์มาบ่สแต็ก เขาซังหลาย ไปสแต็กของน่ะอย่าไปให้เจ้ามือเขาเจ๊ง ซวดลวดหลาย ผู้ใดซวดลวดน่ะกูสิ แนวก่อเล็บที่จะกูจะกอดนอแตกให้นะกูบอกไว้ก่อนนะ แนวก่อเล็บกูมีแล้วนะ สิบอกไว้ก่อนก็กูรู้นะ บ่แม่นว่าเข้าข้างฝรั่ง แต่ว่ามันบ่น่ารักที่สิไปเฮ็ดตัวแบบนั้น สิบอกไว้ก่อนนะ คือแม่เล้าใหม่ติสู ปานกะหรี่เก่าแม่เล้าใหม่ว่ะ I'm look like กะหรี่ กะหรี่
What is Caris?
กะหรี่ hooker I'm look like กะหรี่
No.
No เขาว่า no เห็นบ่ คนมัน มันเห็นเราดีเรางามน่ะเฮ็ดจั่งใดมันก็ว่าเราดี แม่คนคุยเราไปนอนกับคนอื่นผิดไหม ปิยวัฒน์ ไม่ผิดหรอก จะไปผิดได้ไง มันเป็นความพอใจส่วนบุคคล มันไม่ผิดหรอก เขาจะไปนอนกับใครก็ได้ เขาแค่คุยกับเธอ เขาไม่ใช่ผัวเมียเธอ เธอมโนเหรอ ผัวทิพย์เธอเหรอ ผัวทิพย์นี่ไม่นับนะอีดอก อย่าไปหาหึงผัวทิพย์เมียทิพย์นะ กูบอกไว้ก่อน อย่าไปหาหึงเขา เขาไปนอนกับใครก็ได้ มันสิทธิ์ของหำเขา เธอไปมีสิทธิ์อะไร เธอเสกหำเขาเหรอ เธอปั้นหำเขาขึ้นมาเหรอ ฮะ ถึงจะไปกีดกันชีวิตคนอื่นเขาขนาดนั้น สิไปนอนไผกะซ่างหัวมันก็บ่ แต่มันถอดออกมามีคืนเมือบ้าน ผัวคุณจะไปนอนกับใครไม่ผิด ตราบใดที่เขาถอดหำกลับมาบ้าน ถ้ามื้อใดเขามาแต่ตัวเปล่าบ่เอาหำกลับบ้าน มื้อนั้นน่ะมึงค่อยด่าเขา มึงค่อยเนรเทศมัน เมียคือกัน เมียคุณ แฟนคุณ แฟนผู้หญิงของคุณ จะไปซี้กับใครก็เรื่องของเขา อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปสาระแน ตราบใดที่มันกลับมาบ้าน แล้วมันไม่เก็บเก็บแคมแตะติดกัน ตราบใดที่คุณเช็คแล้วไม่มีเส้นด้าย เย็บแคมแปดสองแคมติดกันคุณให้อภัยเธอเถอะ ถือว่าคุณยัง welcome ควยคุณอยู่ ตะวันตกดินแล้วเบิ่งเท่าไหร่เบิ่งตะวันตกดินได้แปง วิวงามดิ เพิ่นสงบสุข ฝรั่งอยู่กรุงเทพหลายหลายถ้าสิเอามันบ่ได้ยากจักเม็ดเดะฝรั่ง ถ้าสิเอาฝรั่งมันบ่ยากจักเม็ด โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ